ดีเลย
บ่ค่อยอันนั้นปานใด
จะขายดีเลยท่านผู้ชม
บ่ค่อยชำนาญปานใด
ครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงกาได้เดินทางมาที่วัด บ้านจานอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเพราะว่าได้ยินข่าว เพิ่นว่าจะมีร่างทรงมาแต่ว่าปรากฏว่ากับบ่มาครับมื้อนี้จะเป็นวันพรุ่งนี้ครับผมท่านผู้ชม วันพรุ่งนี้ครับร่างทรงจะมา แต่ว่าพอเที่ยงเดินทางมาแล้วก็จะมา ส่องหาตัวเลขขอโชคขอลาภก็จะแม่ตะเคียนสร้อยฟ้า
ตัวจังมาเอา
เจ้าแม่สร้อยฟ้าตะเคียนทองนี่แหละครับไปให้ FC เพราะว่ามันได้เดินทางมาแล้วก็เบิ่งไปก่อนครับท่านผู้ชม เบิ่งไปก่อนก่อนจะถึงร่างทรงจะมาครับผม นี่ครับมาเบิ่งกับคุณน้าครับคุณน้าผมมองเห็นอยู่ตรงจุดนี้ครับ
เออนั่นก็เอาไป
ใช่
นี่ดิเลขสองนี่ ในหัวใจ
ผมตั้งกล้องก่อนนี่โอ้ยผมตั้งกล้องก่อนนี่ นี่หัวใจ
นี่สองบ่ว่าสองบ่แหละว่าสองคือหนูบ่ว่านี่ตัวบ่เกิงเลยนี่ แม่นบ่นั่น
ใส่ตรงไหน
นี่นี่
โอ้ตรงนี้บ่
จ้านั่นดิ ชัดแจ๋วเลยนะ
สีไหมสีไหม
<laughs> นี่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 เห็นไหมเป็นจังสี่มานี่เนี่ย
โอ้นี่
เออชัดเจนเลยนั่นมังเกิงเลย
เลขสองตัวเดียวนี่บ่
จ้านั่นดิ แม่นบ่เออเอาเออเออเอา
ตัวนี้
นี่เด็กยังเก่าบ่
เหนียง
ตัวนี้คือหาสี่อยู่นี่เลขหาตัวนี้เลขสี่
นั่นแหละ
นี่บ่
อู้แต่สองน่ะสวยเนาะสองชัดเจน
แม่น
เอา
นี่เป็น254บ่ท่านผู้ชม
2 5
อุ้ยขนหัวลุก
แม่นบ่ครับท่านผู้ชมหรือจะเป็น254คุณน้าเพิ่นเห็นเลขสองตัวเดียวครับ
สองจริงๆนั่นเนาะ
แม่นอยู่ครับ
สวยแจ๋วเลย
แต่พอเที่ยงมาซองนี่ก็เห็นเป็นเลขหากับเลขสี่ครับท่านผู้ชม
แต่ว่าต้นนี้เป็นเหมือนห้าเนาะ
นี่เลยค่ะ
เหมือนห้าเนาะ
นี่ครับผมว่าตัวนี้เป็นเลขหานี่
จ้ะ
นี่ตัวนี้เลขหา
ก็นี่นี่เลขหา
ตัวนี้เลขสี่เห็นบ่
เลขสี่นี่
จ้ะ
นี่เลขห้านี่เลขสี่ห้า 2 5 4
แม่นบ่ เป็น254บ่
254
ปรับมุมได้ดีก่อนแม่นอยู่โอ้เลข54ชัดแจ๋วดีเนาะ
นั่นแหละเขาเบิ่งเอาในหัวใจนั่นแหละ
ยังหา ตัวนี้เนาะ
เป็น254บ่ครับท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ส่องเบิ่งไปนำกันเด้อครับ
สวยจริงๆเนาะ
อย่างคุณนาเพิ่นเห็นนี่เป็นเลข2ตัวเดียวครับ แต่ว่าก็มีนักแสวงโชคอีกท่านอื่นเพิ่นก็มองเห็นเป็น54เลยจับใส่กันเป็น254ครับท่านผู้ชม
เออเนาะ
อันนี้จะอยู่หัวใจเจ้าแม่ตะเคียนทองสอยฟ้าครับผม
ไงเลยตัวนี้สอง
นั่นก็ใหญ่เนาะ
เดี๋ยวจะซูมให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับใกล้ๆครับ นี่ครับเลข2คุณหนานว่าตรงนี้ครับตัวบกใหญ่นี่ครับตรงนี้เป็นเลข5ตรงนี้เป็นเลข4ร่วมกันได้เป็น254ครับท่านผู้ชม อยู่ที่หัวใจเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยฟ้า เจ้าแม่สร้อยฟ้าตะเคียนทองครับ
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาเจอกับแอดมินไอนะคะ เจ้าของช่อง i Star Channel นะคะท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้แอดมินได้เดินทางมาที่วัดบ้านจาน ตำบลตำแยอำเภอพยุ จังหวัดศรีสะเกษนะคะท่านผู้ชม มาที่ตะเคียนยาว 28 เมตรนะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาส่องดูเลขเด็ดที่ต้นตะเคียนนะคะท่านผู้ชม และก็ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันอังคารที่ 25 นะคะท่านผู้ชม จะมีร่างทรงนะคะ มาทรงขอเลขเด็ดที่ต้นตะเคียนยาว 28 เมตรนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าวันนี้แอดมินได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปส่องดูก่อนนะคะ ว่าจะเป็นตัวอะไรนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะ
ชัดเจนบ่ครับท่านผู้ชม ครับก็จะลืมเด้อมื้ออื่นครับท่านผู้ชมจะมีร่างทรงเพิ่นมาส่ง ขอเลขเด็ดๆให้ท่านผู้ชมหรือว่านักแสวงโชคกันก็เป็นมื้ออื่นละครับ มื้ออื่นครับมื้ออื่นเพิ่นจะมาส่งครับอยู่ที่วัดบ้านจานนี่ครับผม
มีนักแสวงโชคลาภ
ก็อย่าลืมเด้อครับพากันมา
ว่าเห็นเป็นตัวเลขนะ
เอาโชคเอาลาภนำร่างทรงเด้อครับมื้ออื่น เพราะว่ายังเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยฟ้านี่ตามจริงก็ให้โชคให้ลาภกับชาวบ้านหรือบ้านใกล้เรือนเคียงนี่มาหลายต่อหลายครั้งแล้วครับผมตั้งแต่ขึ้นมาเลยครับเริ่มแรกเริ่มที่เลยครับขึ้นมาก็ถูกเป็น เลขทะเบียนรถที่ขนเจ้าแม่ตะเคียนขึ้นมาครับผมเป็น64มั้งขันพระเทืองจำบ่ผิดงวดนั้น แล้วก็ให้มาอยู่เรื่อยๆครับ เพราะว่าร่างทรงท่านใดจะมาส่งจังซี่ก็ ถูกกันอยู่ครับบ่แม่นว่าบ่ถูกถูกอยู่เรื่อยๆครับเพียงแต่ก็อาจจะผิดเพี้ยนแน่กันนิดหน่อยครับหรือว่าผิดเพี้ยนเนี่ยเป็นบางงวด มันก็ธรรมดาละครับผมเพราะว่า ใจถูกทุกงวดเลยมันก็เป็นไปยากครับมันก็มีงวดพลาดมั่งละครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่โชคดวงของเฮานี่แหละครับ เพราะว่าบางท่านก็มีโชคมีดวงก็ได้อยู่ครับงวดที่ผ่านมาได้หนึ่งๆอยู่คือเก่าครับท่านผู้ชม อยู่ที่ขอนเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยฟ้านี่ครับ แต่ว่าที่พระเทืองซองให้เบิ่งอยู่นี่จะเป็น หัวใจเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยฟ้า นี่ครับเพิ่นว่าเลข2อยู่ตรงจุดนี้ แล้วก็เลข5เลข4ร่วมกันเป็น254ครับท่านผู้ชม
อาจจะเป็น 9 9 6 9 2 ก็ได้นะคะผู้ชม3ตัวเลย 9 5 9 6 9 2 แต่ว่าก็ยัง
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปส่องเบิ่งตรงที่
นะคะมอง
แอดมินไอกำลังไปส่องเบิ่งอยู่ครับเพิ่นเห็นอีกชุดหนึ่งครับอยู่ที่ต้น เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยฟ้าตะเคียนทองเลยครับผม ไปครับท่านผู้ชมไปเบิ่งน้ำแอดมินไอเลยครับ
ก็ขึ้นมาขึ้นนะคะ ตามที่มีบอกเป็นต้น จับเงินจับทองนะคะท่านผู้ชม
นี่ครับท่านผู้ชม
จับเงินจับทองและกระเป๋าเรียกทรัพย์นะคะจับเงินจับทองนี่จะเป็นรุ่นใหม่นะคะท่านผู้ชมเป็นรุ่นอิสระนะคะจะไม่มีถุงไม่มีกรอบอัดใส่นะคะทางเรายังมีให้บูชาอยู่นะคะท่านผู้ชมใครที่สนใจนะคะก็ติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะคะตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินขึ้นไว้ให้นะคะไม่แน่แอดมินก็อาจจะขึ้นไว้ที่ต้นคลิปก็ได้นะคะท่านผู้ชม
ใส่อยู่ใส่
จับเงินจับทองนะคะแอดมินขอฝากไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชมและกระเป๋าเรียกทรัพย์นะคะ
นี่เลขเก้า
มาบูชากระเป๋าแล้วก็จับเงินจับทองไว้ไปใส่
เลขห้าเลขหกเป็นหกก็ได้
เงินล้านกันนะคะท่านผู้ชม
ใส่
นี่
นี่เลขเก้า
เห็นบ่
โอ้เลขเก้า
นี่เลข ห้าเลขหกก็ได้
แต่ว่าคุณป่ามาส่องอ่ะเป็นเหมือนเหล็กหามองนี่
พอได้เลขมาแตะบัน
อ๋อเป็น
แต่อันนุว่า
จาน ก็เลยมาซื้อดูมาจาน
มันเหมือนเหล็กสองกับหัว
ไม่ก่อย
โอ้เลขสองกับหัว ที่เป็น92ยังสิบ่
คืออยู่ไหน เหล็กสองกับหัวนี่นะมันสิมาจังซี่ปึ๊บปึ๊บปกติเหล็กสองอันนี้มันจะมาจังซี่เนาะนี่มันจะมาจังซี่ แต่นี่มันเป็นเหมือนเหล็กสองกับหัว เหล็กสองกระไดเหล็กหากระไดนู่ว่า
นี่ครับท่านผู้ชมตรงจุดนี้กับคุณนาที่เป็น ส่องเห็นเลขสองอยู่ที่หัวใจเจ้าแม่ตะเคียนสอยฟ้านะครับเพิ่นมาส่องตรงนี้เพิ่นเห็นเป็น95นี่ครับเลขเก้านี่เลขห้า
นี่นะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าแอดมินไอเพิ่นว่าเห็นเป็นเลขคล้ายๆเป็นเลขสองครับตรงเลขห้านี่
ตรงนี้คนมา
เพราะว่าเป็นเลขสองกลับหัวครับก็เป็น92หรือว่า95นี่แหละครับท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็ให้ส่องเบิ่งไปนำกันเด้อครับ อย่างพอเที่ยงเคยบอกล่ะครับโชคดวงมีอยู่กันทุกคนล่ะครับผมแต่ว่าของผู้ใดจะมาถึงก่อนเท่านั้นล่ะครับ กันคนใดที่มีโชคมีดวงในช่วงนี้ก็จะมองเห็นเป็นตัวมันที่จะออกครับผมฉะนั้นแล้วก็ขอให้ส่องเบิ่งด้วยสายตาตัวเองครับ จงเชื่อมั่นในสายตาของตัวเอง
เข้ามาได้นะคะท่านผู้ชมตอนนี้เรายังมี ให้บูชาอยู่นะคะ
นี่ครับตรงนี้เป็นเลขเก้าครับ ตรงนี้คุณนาว่าเห็นเป็นเลขห้าแต่ว่าแอดมินไอว่าเห็นเป็นเลขสองครับท่านผู้ชม ฉะนั้นก็เป็น บ่แม่น95กับ92ครับประมาณนี้แหละครับ
เป็น925
นี่ครับท่านผู้ชมวันนี้ เป็นภาพบรรยากาศของวัดบ้านจานครับก็จะเงียบเหงาแหน่จักหน่อยครับเพราะว่ายังบ่มีร่างทรงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าพรุ่งนี้แน่นอนครับท่านผู้ชม พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ จะมีร่างทรงมาทรงที่ วัดบ้านจานครับรับรองว่าคือคักคือโค้มอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับผม มาเบิ่งเลยครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้ครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ดา channel ในเด้อครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจพอเที่ยงในเดินทางไปหาคลิปดีๆ ตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับผม วันนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชม ไปละครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีเด้อครับ มันหมานกันสุขทุกคนละครับผมงวดที่จะถึงของวันที่1 กันยายนนี้ครับผม
พ่อนะคะเจ้าของช่องสตาด้า channel
น่าเด้เราเห็นนี่ เราเห็นเราได้จะได้ก่อนที่ได้นั่น
หนูเห็นสองตัวเดียวที่ฉันบอกกัน
เนาะ
จ้ะ
ผมเห็น4กับ5มันจับใส่กันเป็น2 4 5หั่นตัวเฮ็ดจังได๋มัน <laughs> จับใส่กัน
แต่สองมันก็ชัดจริงๆเนาะสวย
แม่นชัด
งามจริง
แล้วมื้ออื่นครับท่านผู้ชมมื้ออื่นเจอกันช่วงเที่ยงครับผมร่างทรงกันมาแน่นอน
ตั้งแต่4 โมงเช้าเพิ่นให้ส่งสองตัว สามตัวมันก็บ่ให้เพิ่นให้ส่งสองแค่นั้นเองจุดตั้งแต่4 โมงเช้า
ให้22
จ้ะจุดธูปใหญ่เจ้าแม่ให้ส่งสอง
โอ้เห็นเลข2อีกอยู่หันก็ได้
มาจุดตั้งแต่4 โมงเช้าน่ะ
โอ้
แล้วให้แค่สองสองมันก็บ่ใหม่ต่อเลยอยู่เลยแค่นั้นจ้ะ
โอ้
จนมาขอตั้งแต่เช้า
งวดสิมาเป่าอีกบ่งวดนี้เหรอ งวดนี้เป่าอีกครั้งหนึงบ่
มาถึงพอดีมันมาถูกนี่เด้ถูกใหญ่มันเอาไปจุดไปวันนู้นก็ไปจุดอีหลีนะปกติจุดแป๊บเดียวมันก็สิใหม่สุดเลยเนาะอันนี้บ่ใหม่ใหม่แค่สองสองก็อยู่เลยบ่ใหม่ให้
ไม่ฮอด22ก็อยู่
จ้ะอยู่เลยบ่ใหม่ต่อเลย
อ๋อเนาะเพิ่นใส่ตัวนี้บ่เนาะ
โตแล้วบ่ให้สามโต
โอ้